ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
อืมฮึ Kyomu ครับ
ชื่อเล่นล่ะ
Kyomu
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เซ็กซี่รีเวียทาน
วันเกิดล่ะ
ห้าธันวา
อายุล่ะ
สองร้อยยี่สิบเอ็ด
เพศของคุณล่ะ
ผู้ชายค่ะ
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดห้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
Neon Tidal Lounge
จุดเด่นล่ะคะ
ขี้อ่อยนั่นแหละ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
Play all
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
ง่าย
ตอนจากลาล่ะคะ
บายบาย
โอชิมาร์กล่ะ
ฉลามกับเพชร
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
Kyomu ไลฟ์
fan art ล่ะ
Kyomu เอฟ เอ
fan name ล่ะคะ
Neon Guest
สีที่ชอบล่ะคะ
สีดำ
ของที่ชอบล่ะ
เกมน่ะ
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
Service
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
โอ้ยได้สกิเดส
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ปลาดิบ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
เหล้าน่ะ
ชอบมังงะแนวไหน
ไซไฟ
แนวอนิเมะล่ะ
โจโจ้
เกมสุดรัก
มอนสเตอร์ฮันเตอร์
เพลงที่ชอบล่ะ
ออเคสตรา
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ตุ๊กแก
นับถือใครอยู่
พี่เอกคาราเกอร์
ความฝันของเธอล่ะ
ขายนิยายทั่วโลก
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาใน Neon Tidal Lounge ด้วยนะครับ โฮสต์ Kyomu ยินดีให้บริการเสมอนะคะ อ๋อ